Oh,
โอ้ โหเจ็บ
Our time is now. Kai!
มันไม่มี ดับเบิล แล้วเนี่ย แฟดแล้ว ตายได้แล้วมั้ง
Ionia is our only home.
โอเค สวย
I did not light my Oma's lantern. I don't want her to see this slaughter.
เวลสิบแล้วอะ
Own, Kai, little Rue. None of them ever had a chance.
แรงจังวะ เอายังไงก็ตาย
Stay ready. There is no
เอาเว้ย เอาเว้ย เรา เหลือ
I did not light my Oma's lantern.
<laughs> เฮ้ย คาซิก
I don't want her to see this slaughter.
ไหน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  โดน สวยงาม เอาเดี๋ยวทันหรือเปล่า
World lit! My dance has forty-two forms.
มันจะอุ้มเข้าป้อมมาดิ
They'll only see one.
ได้หรอ ไปเดี๋ย <laughs> จะหนีไงวะเนี่ย ฆ่ามัน <laughs> มาทั้งทีม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซตไปหาเนี่ยดิ
Wipe them out!
เอาได้นะ มาช่วยแล้ว มันตีไปแล้ว สแลม แฟดใส่เลยวะ
Do we want to be safe?
คาซิกมา
Choice is ours.
มันน่าจะวอร์ดป่าวะ ยังไงอะ เออ
Leave none alive! Your power works through me, I do not know.
เฮ้ย ตามมันเพื่อน แปด ดึงมันมา เอาลักมาไงมันเนี่ย มาดิ ทีมงานมารับห้าตัวเลย โอ้โห ไม่ได้ assist ด้วยแล้วเนี่ย Legendary by Nidalee นี่นี่นี่
I have walked the silver plains and fished the rivers of brass. The land knows me.
ผมมีชิลโบอะ
They came for our magic. They'll pay with their lives.
เอาแล้ว คาริเปิดแล้วครับ ชวิง หายไปเลย อันติ เอ็นดีกว่าปะ จีจี้ ตัวอะไรป่า แจ็คเหรอ อุ้ยพลาดรถ โอ้โห ยี่สิบ ไม่พอมานะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนะใส่ทำไม
On your toes.
<laughs> อะไรของการเลยวะเนี่ย ถึกจังวะ
I once served the light.
ตายนะ
Until it cast me
แตก
Harm no one unless they come for your
ดันแล้วโลมดีกว่าวะ การเรียนมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ออโต้ ออโต้ สายออโต้มาเดมาเด แปด อีกไนด้วย เฮ้ย แจ็คมาว่ะ เอาปะล่ะ วันวีทู อ่ะ
World lit. Zealous told the worst joke.
แตก อดเลย โดนแย่งเฟิร์สป้อม ต้อง teleport ไหม มา มา teleport ไปแล้ว แจ็คแฟต
I this day.
โอเค ทีมงานมารับแล้วเพื่อน เอาตัวอะไรสักตัวดิ <laughs> ขอ assist หน่อย โอเค ได้ kill ด้วย <laughs> มา pentakill ปะเนี่ย เฮ้ย หมดแล้ววะ ไม่ ว่าละไม่ต้องยอม จี จี
Cut them down!
ไม่มีมานาวเอ้าตายแน่นะซัดไม่มีแฟตละจ๊ะ
They made their choice.
ฟีดเลน มาเด
Our time is now.
สวย
My Oma always said I had angel wings.
อื้อหือ
This dance kills despots.
แฟต
I move to unsung melodies and unbeaten rhythms.
ไม่ต้องอันตีหรอกมั้ง
Break their lines!
<laughs> ไม่อันตีไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมมันแรงจังอะ
See.
What What is this
See.
โอ้โห
Blade were whetted
ตัดฮิว
time.
โอ้โหให้คาริมเจ็ดหนึ่งโอ้โหมันอยู่ล่างหมดเลยไม่นะยูมิอ้าวอีไม่โดนเชย
Where they fell, freedom grew.
ค่าหัวสามร้อยเสร็จตัวอ๋อตรงนี้อะไร ดับเบิลคิวเฮ้ยไม่ไหวเลือดเลือดน้อยเกินถอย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 ระหว่างนี้เราใช้ลิฟต์คุ้มละ
Who will feed the night?
ไปหาไลท์ดีกว่าโอ้โหไม่มีใครเอาเฮคาริมลงแล้ววะถอยถอยถอยผมสู้ไลท์ได้อยู่นะมั้งเอาเด้
Never stop learning.
เฮ้ยในที่สุดมันก็ตายแล้วเฮคาริมต้อง teleport ไปช่วยกลางป่าวะเฮ้ยมันโดดเข้าป้อมเลยเหรอ
Arrow.
<laughs> กระโดดเข้าป้อมเรียบร้อย double kill ปะเนี่ยใคร teleport อะไลท์ teleport มาตายฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> ยูมิคาสลินเอาเด้โอ้ teleport มาแล้วเพื่อน มา ตาย สวยงาม เนี่ยยูมิสิงผมเกมนี้ก็ชนะละ โอเคชนะไฟเดียวได้อินฮีป่ะ อะไรครับ วอร์ไหนเพื่อนวอร์ไหนวอร์ไหน เชี่ยไม่มีวอร์ดเลย
You do not know burden until you've seen a thousand people hanging on your every word. Okay, I'm warmed up. As always, the
ฮะ triple
came for our madam never had a chance. Better times there were and will be again.
จี จี เล่นดันอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิทีโม่ เจ็บเจ็บ อืม ไม่น่าตายนะ โอ้ย คิวคูลดาว ปัดถอ โอ้ยเจอบอด
And the whole world will move.
เออไม่ตาย มั้งเอ้ย เกือบ
Great river, flowing where I please. Of course I can fight. I grew up with four siblings.
ไม่เอานะ ไม่เอานะ อ่ะ โอ้โอเค รอด อยู่รถ <laughs> อยู่รถเสียแฟดเลย อื ม
I do not like my own
teleport ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเกวนตายแล้วเนี่ย
I don't see the slow.
โอเค เซตแฟด แตกไปเด้ แล้วมัดแล้วมัดกำลังไปกำลังไป มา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  ฮัลโหลทีม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
A single pebble may sink a warship.
อามาน
Thousands.
อ้าว สโลว์ ดับเบิลบัฟไปเด้ ทีโม่หายไปไหนวะ แล้วมัดล่าง โอ้โห ล่างสี่ตัว ตายละทีโม่ คุมเวฟไว้ให้ทีโม่มันดันมา อ๋อ หิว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  แตก
Everywhere. More where that came from.
บอร์ดจะหมดละ
He. He.
โอ้โหโอ้โหเหตุเหตุเหตุอื้อหือ teleport มาแล้ว
You do not know burden until you've seen a thousand people hanging from their
ลาก่อน จึ๊บ ยังไงครับเกวนเกวนจะได้ไหมเฮ้ยละมัดไปโอ้โหโลคาม่าผมไปได้ล่าง ได้
Is the land of magic, and that is worth dying for.
มาดิ มาดิมีอันติโอเคโอ้ยตามมาสวย
They'll know.
เซตหายไปไหนเนี่ย
Never stop learning. There's always a form you can
มาเฮ้ยเซตมาไม่เอาดิไม่เป็นไร
Where they fell, freedom grew.
ทีเดียวเออหมดเฟิร์สป้อมเลยวะด้านล่างต้องเทเลไหมเนี่ยเอาดิอุ้ยดีแล้วที่เทเลมาเอ่มมาดิ
The blade flies.
ทริปเปิลไปดิไปไหนโม่เอานี่ก็ได้เอ้ยโดนด้วย
It's always
แกตาย
the
จีจี